爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你，中国。
สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องรักจีนจังอยู่ณเวลานี้สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราไปดูเรื่องราวของซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคกันบ้าง ย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ ซึ่งในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่โกยเรตติ้งแบบสุดๆ มีซีรีส์เรื่องอะไรกันบ้าง เจ็ด เรื่องด้วยกัน แต่ละเรื่องนะคะจัดหนักจัดเต็มค่ะ เรื่องราวของเนื้อหาแล้วก็นักแสดงชื่อดังซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลย ก็เรียกได้ว่าคอซีรีส์จีนเนี่ยดูกันแบบว่าไม่หวาดไม่ไหวกันแน่ๆ เราไปดูกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องแรกค่ะ ตำนานหยุนเซียง หรือชื่อภาษาอังกฤษนะคะ The Gate of Renewal เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคแบบเทพเซียน โรแมนติกผจญภัย ตรงนี้ก็จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับหยุนเซียงค่ะ ซึ่งรับบทโดยคุณเฉินเสี่ยวชายหนุ่มผู้หวนคืนสู่ยุทธภพ หลังจากฝึกฝนอย่างหนักเป็นระยะเวลาหลายปี และเขาได้ออกเดินทางไปตามแม่น้ำและทะเลสาบ จนได้พบกับสหายหลายคน และซูหยานหนาน ซึ่งรับบทโดยคุณเหมาเสี่ยวถง เป็นเซียนที่เล่นโวหารฉลาดและก็ตื่นตัว ทั้งสองคนก็ได้สร้างมิตรภาพและความรักมันก็ค่อยก่อตัวขึ้นค่ะหยุนเซียงและเหล่าสหายก็ใช้ชีวิตอย่างที่มีความสุขร่วมกัน แต่ว่าช่วงเวลาที่ดีมันก็มักจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในอดีต หยุนเซียงนั้นได้ค้นพบความลับที่น่าตกใจมากขึ้น และสถานการณ์รอบตัวก็เริ่มแย่ลง หยุนเซียงกับเหล่าสหายค่ะต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญ จนต้องลุกขึ้นมายืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรม สำหรับซีรีส์เรื่องตำนานหยุนเซียงจะออนแอร์ทางอ้ายฉีอี้ค่ะ The Blue Whisper เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่มาจากนิยายจีนของนักเขียนชื่อดังค่ะ คุณจิ๋วลู่เฟยเซียง ซึ่งก็บอกเล่าเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับจี้วินเหอ ซึ่งรับบทโดยคุณตีลี่เร่อปานั่นเอง ผู้พิทักษ์กฎซ้ายของหุบเขาบัญชาการปีศาจ ซึ่งได้รับมอบหมายจากลูกค้าคือองค์หญิงซุนเต๋อ ซึ่งรับบทโดยคุณกัวเสี่ยวถิง ให้จับตัวปีศาจเงือกหนุ่มมาให้นาง พร้อมกับกฎสามข้อข้อแรกคือต้องพูดภาษามนุษย์ได้ ข้อสองต้องเปลี่ยนหางให้เป็นขา และข้อสุดท้ายต้องให้ปีศาจเงือกจงรักภักดีต่อองค์หญิงซุนเต๋อตลอดไป เพื่อแลกกับการได้ตำแหน่งหัวหน้าหุบเขาปีศาจนะคะ ชื่อวินเฮอ ซึ่งรับบทโดยคุณตีรี่เลอปานะคะ ก็ได้ทำสำเร็จไปแล้วสองข้อ แต่ว่าข้อสุดท้ายค่ะ อาจทำได้ยากเพราะปีศาจเงือกหนุ่มอย่างฉางอี้ซึ่งรับบทโดยพระเอกสุดหล่อนะคะ คุณเหลินเจียหลุนกลับติดเธอแบบงอมแงม จื้อวินเหอนะคะ จะทำภารกิจได้รับมอบหมายนี้สำเร็จหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ทางช่องโยคุ เรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าดูมากจริงนะคะสำหรับ The Blue Whisper ค่ะ เรื่องต่อมาค่ะ Who Rules the World เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่มีต้นฉบับจากนวนิยายชื่อดังของชิงหลิงเย่ตรงนี้บอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักรต้าตงที่มีราชวงศ์ตงนะคะเป็นผู้ปกครองเมืองมาแบบช้านานซึ่งมีแคว้นที่อยู่ใต้อำนาจถึงเจ็ดแคว้นความยิ่งใหญ่นี้ก็ทำให้อาณาจักรตงเนี่ยถูกขนานนามว่าใต้ล่าโดยภายใต้การปกครองนี้ค่ะจะเชื่อฟังเฉพาะฮ่องเต้ที่ถือครองตราอาญาสิทธิ์เท่านั้นซึ่งตราอาญาสิทธิ์ก็จะมีอยู่เพียงอันเดียวเท่านั้นค่ะในช่วงปลายราชวงศ์ตงนะคะเป็นเวลาที่ราชวงศ์นั้นอ่อนแอมากและป้ายอาญาสิทธิ์หายสาบสูญไปส่งผลให้บ้านเมืองในขณะนั้นเกิดความปั่นป่วนอย่างมากและในขณะนั้นมีจอมยุทธผู้เก่งกาจเป็นสตรีนามว่าไปเฟิงซีรับบทโดยคุณเจ้าลู่ซือค่ะนางก็มีสหายที่รู้จักกันมานานนะคะอย่างเฟิงหลันซีรับบทโดยคุณหยางหยางชายหนุ่มนิสัยสุขุมรอบคอบทั้งคู่ก็เลยร่วมมือกันออกตามหาตราอาญาสิทธิ์ที่หายสาบสูญไปเพื่อมาต่อต้านอำนาจของปีศาจลึกลับที่ต้องการจะครองใต้ล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แวมอยากจะดูมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะคุณหยางหยางประกบคุณเจ้าลู่ซือแค่เห็นตัวอย่างซีรีส์นี่ก็แบบโอ้โหน่าดูมากๆก็มารอลุ้นกันค่ะทาง วี ที วี เลยว่าพวกเขาจะตามหาตราอาญาสิทธิ์ที่หายไปเจอหรือไม่ออนแอร์เมื่อไหร่เรตติ้งกระฉูดอย่างแน่นอนค่ะ The Longest Promise ค่ะหรือว่าอี้กูเหยาเป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แวมจะไม่พลาดอย่างแน่นอนที่สุดเหมือนกับหลายๆคนที่ชอบซีรีส์ในแนวพีเรียดนะคะก็เป็นซีรีส์ในแนวพีเรียดเทพเซียนนะคะกำลังภายในดัดแปลงนะคะจากนิยายเรื่องจูเหยียนของนักเขียนชื่อดังค่ะคุณจางเย่บอกเล่าเรื่องราวของซืออิงนะคะตรงนี้รับบทโดยเซียวจ้านองค์ชายผู้เคร่งขรึมแล้วก็เยือกเย็นสง่างามพระโอรสในจักรพรรดิแห่งคงซางแล้วก็จูเหยียนค่ะรับบทโดยคุณเหรินมินองค์หญิงผู้สดใสร่าเริงแห่งเผาซื่อโชคชะตาก็ลิขิตให้พวกเขาทั้งสองได้ครองรักกันแต่กลับจับพลัดจับผลูมาเป็นศิษย์ครูกันอยู่สามปีแม้จะมีความรู้สึกต่อกันมากขนาดไหนแต่ก็กลับไม่สามารถแสดงออกมาได้และชะตากรรมอันโหดร้ายที่ลิขิตให้ทั้งสองนั้นต้องอยู่คนละฝั่งในสงครามการเมืองที่ทั้งสองก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ความรู้สึกหวานชื่นก็กลายเป็นความรักที่แสนจะเจ็บปวดก็โชคชะตากำหนดให้ทั้งสองต้องพลัดพรากจากกันอีกครั้งส่วนทั้งคู่จะลงเอยกันอย่างไรก็ต้องตามลุ้นค่ะซีรีส์เรื่องนี้จะออนแอร์ทาง วี ที วี และตัวอย่างนะคะก็ออกมาเรื่อยๆเลยน่าดูมากๆเซียวจ้าแบบหล่อดุจดังเทพบุตรจริงๆค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เหลินมินเองก็สวยน่ารักเซียวจ้านเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะสำหรับในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าอยากจะให้แฟนๆได้เห็นเขาในเซียวจ้านแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนออนแอร์เมื่อไหร่ก็เรตติ้งกระฉูดอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวี่กูเหยา Immortal Samsara ค่ะ เห็นภาพโปสเตอร์นะคะ เห็นพระนาง เห็นตัวอย่างแล้วเราบอก โอ้โห ซีรีส์เรื่องนี้พลาดไม่ได้จริง ซีรีส์พีเรียดจีนแนวเทพเซียนอีกแล้ว และดัดแปลงจากนิยายชื่อเดียวกันของนักเขียนจีนนามปากกาว่าซูโม่ บอกเล่าเรื่องราวของถังโจค่ะ รับบทโดยคุณเฉิงอี้ จอมยุทธพเนจรผู้กล้าหาญที่ระหว่างทางลงจากเขาเขาได้พบกับหญิงสาวนามว่าเหยียนตั้น ซึ่งรับบทโดยคุณหยางจือ และสหายของเธอค่ะหวีโม่ รับบทโดยคุณจางรุ่ย ด้วยความที่ทั้งสามคนก็มีแรงบันดาลใจในการต่อสู้กับความชั่วร้ายเหมือนกัน จึงตัดสินใจออกเดินทางร่วมกัน ต่อมานะคะก็มีเหตุให้ถังโจแล้วก็เหยียนตั้นนั้นเรียกคืนความทรงจำที่หายไปของตัวเองกลับมาได้โดยบังเอิญ ซึ่งถังโจพบว่าแท้จริงแล้วตัวเองนั้นคืออิงยวน เทพแห่งสงครามผู้มีหน้าที่ปกป้องโลกกลับชาติมาเกิด ในขณะที่เหยียนตั้นเองก็เป็นเทพเซียนที่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ความทรงจำที่ย้อนคืนกลับมาทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์รักปนแค้นที่มีต่อกันในอดีต แค่ได้รู้เรื่องย่อนี่ก็อยากจะดูมากๆแล้วค่ะซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็พระนางระดับซูเปอร์สตาร์กันเลยนะคะ แม่เหล็กดึงดูดเรตติ้งชัดๆ ระหว่างคุณหยางจือและคุณเฉิงอี้ ความรักของทั้งสองคนจะลงเอยอย่างไร รอติดตามทางโยคูค่ะ A Dream of Splendor ความฝันอันรุ่งโรจน์ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ที่ดัดแปลงมาจากบทละครงิ้วชื่อดังในสมัยราชวงศ์หยวนค่ะ เจ้าพั่นเอ๋อเฟิงเย่จิ้วเฟิงเฉิน ประพันธ์โดยคุณกวนฮั่นซิง บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวนามว่าเจ้าพั่นเอ๋อค่ะ ซึ่งรับบทโดยคุณหลิวอี้เฟย เป็นเถ้าแก่ร้านน้ำชาในหางโจว วันหนึ่งเธอได้รับข่าวคู่หมั้นของเธอค่ะ ที่ชื่อว่าโอหยางซุย รับบทโดยคุณสุยไหเฉียว ได้สอบผ่านการเป็นขุนนาง แต่แล้วเธอกลับถูกเขาทอดทิ้งถอนหมั้นอย่างไม่ใยดี เจ้าพ่านเอ๋อจึงเดินทางไปเมืองหลวงเพื่อทวงความเป็นธรรม ในระหว่างทางนะคะ เธอได้ช่วยเหลือซ่งหยินจาง ซึ่งรับบทโดยหลินอินค่ะ หญิงสาวที่โดนชายชั่วนั้นเปรียบดังพี่น้องแท้ๆ หลอกให้แต่งงานแล้วก็ทุบตีทำร้ายเธอ และหญิงสาวนามว่าซุนซาเหนียง รับบทโดยคุณหลิวเหยียนนะคะสำหรับคนนี้เนี่ยเธอพยายามที่จะฆ่าตัวตาย เมื่อมาถึงเมืองหลวงค่ะพ่านเอ๋อยังคงโดนคู่หมั้นขับไล่ ทั้งสามสาวจึงตัดสินใจอยู่ที่เมืองหลวงต่อ มุ่งมั่นช่วยกันเปิดโรงน้ำชา ยืนหยัดด้วยตัวเอง พึ่งพาความสามารถและก็อยู่เคียงข้างกัน ก้าวผ่านอุปสรรค เอาชนะความลำบาก จนโรงน้ำชาเล็กๆ กลายเป็นโรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวง แค่เรื่องย่อก็น่าติดตามแล้วนะคะสำหรับ A Dream of Splendor เรื่องที่เจ็ดที่พลาดไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับคุณตีลี่เร่อปาและคุณกงจวิ้น ซีรีส์เรื่องอันเลอร์จวนหรือว่า Legend of Anle เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์นะคะ ตรงนี้ดัดแปลงจากนวนิยายชื่อดังค่ะตี้หวงซูของนักเขียนซิงหลิงนะคะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตี้จือหยวน ซึ่งรับบทโดยคุณตีลี่เร่อปาทายาทผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวของตระกูล ผู้ร่วมก่อตั้งอาณาจักรจากโศกนาฏกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับเธอนะคะทำให้เธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อแซ่ตัวเอง และเพื่อที่จะเปิดโปงนะคะ เกี่ยวกับราชวงศ์ปัจจุบันที่ขึ้นครองบัลลังก์เนี่ย และเพื่อที่จะล้มล้างมลทินให้กับครอบครัวของเธอ เธอก็เลยเข้าไปอยู่ในวังภายใต้ชื่อเหลินอันเลอร์ และเธอได้พบกับองค์รัชทายาทสุดหล่อนามว่าหานเย่ซึ่งรับบทโดยคุณกงจวิ้น ทั้งสองก็เริ่มช่วยกันสืบสวนกรณีการรุกรานของต่างชาติ แม้ว่าความใกล้ชิดจะทำให้ความรักนั้นเริ่มเบ่งบาน แต่ความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างครอบครัวของทั้งสองคน เกี่ยวกับการสังหารหมู่ของตระกูลตี้ ก็คือตระกูลของนางเอกนั่นเอง ก็เลยทำให้เกิดความตึงเครียดนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์ของคนทั้งสอง ความรักความแค้นที่มิอาจลืมเลือนนั้นจะลงเอยยังไง ตรงนี้ on air ทางโยคูค่ะนั่นคือซีรีส์ในแนวย้อนยุคทั้งเจ็ดเรื่องที่แบบน่าดูมากจริงๆ พลาดไม่ได้สักเรื่อง ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง on air เมื่อไหร่ก็เรตติ้งกระฉูดอย่างแน่นอนที่สุดค่ะ เพราะว่าแต่ละเรื่องค่ะก็ได้แม่เหล็กดูดเรตติ้งกันทั้งนั้น ระดับซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของจีนกันแบบล้วนๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ และขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ